หลายคนสงสัยว่ามีอะไรติดฟันลิซ่าวง BLACKPINK หลังจากที่ลิซ่าได้ปรากฏตัวในงานเซอร์แผ่นที่ เจ็ดสิบห้า ปีเครื่องเพชรบูการี ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ทั้งสวยและน่ารักสะกดสายตาทุกคน และสิ่งหนึ่งที่หลายคนสะดุดตาเมื่อเห็นรอยยิ้มของลิซ่า ดูเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ติดที่ฟันของเธอ แวววาวน่าดูเลยค่ะ และสิ่งที่ติดอยู่ที่ฟันของเธอก็คือเขี้ยวฝังเพชร สำหรับเขี้ยวฝังเพชรเป็นเทรนด์แฟชั่นฮิตของการเสริมความงามให้กับฟันรูปแบบหนึ่ง เพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้กับรอยยิ้ม ซึ่งการทำเขี้ยวฝังเพชรจะต้องใช้ทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ จะติดเพชรหรือวัสดุคล้ายเพชรลงไปเหนือผิวเคลือบฟัน ด้วยกาวชนิดพิเศษ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะเพิ่มเสน่ห์ให้แก่รอยยิ้มนั่นเองค่ะ